สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาบัดนี้กิน กินอาหาร ว่างนำกันบัดนี้พี่น้อง ขึ้นจากสวนมาแล้วกะ บ่กินข้าวแลงนะพี่น้อง พาย พายกุหลานสองอันกับพ่อใหญ่มันเราไปซื้อมา ถุงบักเอฟ อันนี้สิพากันกินอันนี้แล้วก็สิอาบน้ำอาบในสิขึ้น ขึ้นบ้านขึ้นห้องนอนพี่น้อง กับนม นั่งเบิ่งทีวี นั่งเบิ่งทีวีไปกินไป สองทุ่มครึ่งนะตอนนี้ จะบ่ลงไปเฮ็ดเวียกได้ตอน หกโมงแล้วเด้ หกโมง ไปถอนหญ้าอยู่ข้าง ข้างหัว ได้รถ เข็นหนึ่งเต็มเต็มล่ะก็ได้เงาเติบ ถ้ามันบ่นั่นมื้ออื่น ถอนอีกอ๋อแต่ว่าว่างยามไหนหั่นล่ะ คุณมันยามไหนล่ะมันแม่นบ่ว่างหรอกว่างอันอันบ่ลงว่าว่างมันว่างแล้วหรอก คุณมันยามไหนบ่มันต้องเฮ็ด พอนี้เราก็ไปตัดพื้นพาพื้นเราได้หลายตัวมื้อนี้ นมคนละแก้ว พ่อใหญ่ บางบ่ายสองบ่ายสามกินกาแฟ กินกาแฟกับขนมแล้วก็ลงไปเฮ็ดงานเขาบ่กินนะต้องกินข้าวคาบเดียวเด้อมื้อเช้า แล้วผมก็กินคาบเดียวแต่กับตำแซลมอน เอฟ ซี เห็นยายบนกับพ่อใหญ่หยอกกันนี่หลาย ว่าย้ายระวังได้ลูกหลงเด้อ ระวังได้ลูกลงเด้อ ยายบลว่าให้มันได้รถอยากได้อยู่ลูกครึ่ง <laughs> ไปได้ยังไงเนาะพี่น้องเอ้ยยายบลเบิดเม้น เบิดประจำเดือนตั้งแต่สี่สิบแปด แต่อายุสี่สิบแปด ตอนนี้ห้าสิบเจ็ดแล้วจักปีแล้วพี่น้องว่า สิไปมีได้ยังได้ อยากได้อยู่เด้ ลูกครึ่ง เป็นไปบ่ได้มันบ่ได้ดอกพี่น้อง เจอกันเมื่อสายเกินไป <laughs> บอกว่าบอกเรื่องว่าพ่อใหญ่เนาะสิบอกสิบอกประวัติเล่าให้ฟังคร่าวๆ เมื่อ เมื่อก่อนที่จะมาเจอกับยายบล ก็ได้เมียคนไทยอยู่เด้พี่น้อง เมียคนไทย คนก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะผู้ใดเป็น เอฟ ซี ยายบลก็ได้ก็สิฮู้อยู่ดอก ผู้ชายเนาะเขาก็บ่ได้คุมกำเนิดอีหยังแม่นบ่ล่ะ เมียคนก่อนแล้วอายุยังน้อยอยู่ เขาก็ยังมีเม้นอยู่ เขาก็สามารถมีท้องได้ อยู่กัน อยู่กันสองเข้าปีที่สองบ่ เมียมีเมียมีลูกพี่น้องเมียมีลูก อืม ก่อนหน้านั้น พ่อใหญ่ดูนี่กับยายบลโดนโจมตีคักอยู่เด้ อืม โดนโจมตี เรื่องนี้ล่ะ ดูกันได้ปีสองปีเมียมีลูก อ่ะเมียมีลูกแล้วก็เลี้ยงที่ละบาด ว่าลูกเจ้าของเนาะ แต่เมียน่ะบ่ได้อยู่นี่ประจำ ไปไปมามา จนท้อง อืมพอท้องเลยทำเรื่อง อันนั้นตีเอาเมียมาอยู่แบบโดน อยู่แบบ ซ้ำบูบ่เขาเจ้าเอิ้น อยู่ใดนะเพราะว่าท้องนะ ท้องกับพ่อใหญ่นี่นะ ก็อยู่ก็รับเลี้ยง มาลูกเจ้าของ ออกโรงพยาบาลอยู่นี่แหละ ออกลูกอยู่โรงพยาบาลนี่แหละ แต่ว่าก่อนสิท้องเที่ยวไปเที่ยวมา เที่ยวไปเมืองไทย บัดนี้ไปท้องมาเด้ ไปท้องอยู่เมืองไทยเด้พี่น้อง อืมไปท้องอยู่เมืองไทยแต่ว่ามันท้องใหญ่อยู่พี่ พอใหญ่นี่แล้วก็ ถือใจซื่อแล้วเขาบอกว่าลูกแล้วแล้วก็ว่าลูกแล้วล่ะ ประคบประหงมจนว่าเมียออกลูก ก็ผู้ชายเนี่ย ถอดวันใดก็มีลูกได้แม่นบ่พี่น้องว่าเพราะว่า ถ้าน้ำ น้ำเสื้อน้ำอสุจิเขาน้ำเสื้อเขายังแข็งแรงอยู่นี่เขาก็ ผู้หญิงอายุหน่อยมีประจำเดือนสามารถมีลูกได้นะ หกสิบเจ็ดสิบปียังมีลูกได้นะ ไปออกก็พ่อเมียมีท้องก็เอามาอยู่พี่ ก็คลอดอยู่โรงพยาบาลอยู่นี่ แล้วก็ประคบประหงมเอาเลี้ยงเอา ผู้ใดเห็นเขาก็ท้วงผู้ใดเห็นเขาก็ว่าคือจังบ่คือพ่อใหญ่คือบ่สีผมก็บ่มาหยังก็บ่ออกบ่สอดลูกเคิง นาเร็ว นี่คือมี
Help you? Why?
ไอ้ฟู ดี บ่เบิดพอสองอันให้พ่อใหญ่กินซอย ไปออกมาแล้ว ก็เด็กน้อยเนาะก็ต้องไปโรงพยาบาลไปหันไปนี่บ่อยๆไปหาหมอบ่อยๆแล้วก็เลี้ยงไปใส่แล้วก็อุ้มแล้วก็หอบไปน้ำ ใส่รถใส่ลาไปน้ำ ผู้ใดเห็นเขาก็ เอาไปบริษัท เอาไปขับรถไปส่งนักเรียนเอาไปน้ำ ผู้ใดเห็น เขาก็ท้วง คือบ่คือคือบ่คือพอคือบ่มีเสื้อพออหย่างสินะหรือเลือดแม่เขาแห้งบ่อืม เขาก็ เขาก็เอะใจแหละเพื่อนเพื่อนที่ เป็นเป็นเพื่อนพ่อใหญ่อ่ะ ซุมเมียน ฝรั่งที่เป็นคนไทยนำกันเขาบอกให้ยายบลฟัง เขาก็เอะใจอยู่แต่เขาก็บ่กล้าเว้าคือเขาก็บอกบ่ได้เนาะ เขาก็บ่กล้าเว้า <laughs> วันนี้พ่อใหญ่นี่ก็บ่เอะใจหยังแล้ว จน เลี้ยงมาจนได้สามปีสี่ปีพี่น้องเราอยู่กับเมียเก่าแล้วห้าปีเกือบหกปีนะ ห้าหกปี จนเด็กน้อยเข้าอนุบาล เข้าอนุบาล สังเกตเมียเมียก็เริ่มเปลี่ยนไป ลูกก็บ่ได้มาทางเจ้าของ ผู้ใดก็ท้วงผู้ใดก็ว่าบาดนี้ เออ เราก็เริ่มเสียใจของเราล่ะเมียก็เริ่มเปลี่ยนไปแบบ บ่สุงสิงกับเจ้าของบ่สนใจเลี้ยงลูกบ่หยังจั่งซี้นะ เออเริ่มเฮ็ดงานกัน กลับมากันขึ้นห้อง เล่นโทรศัพท์ เสียงไล่โทรศัพท์เนี่ยไล่ไล่ดังอยู่เบิดมื้อเบิดคืนแล้วป่ะนอนก็นอนคนละห้อง แล้วก็เลี้ยงลูก บัดนี้ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของเมียสังเกตสังเกตการสังเกตผิวพรรณ ลูก สีผมนู่นนี่นั่นไม่มาเลยบ่มาบ่มาทางเราเลย เพื่อนเพื่อน เพื่อนเมียเราอะ บอกบอกให้บนฟังเบิด วันนี้เราเลยไปตรวจ ดี เอ็น เอ ไปตรวจเอาเอาเด็กน้อยไปตรวจ ดี เอ็น เอ ปรากฏว่าไม่มีเชื้อบ่มีหยังเราแม้แต่น้อยเดียว <laughs> บ่มี ดี เอ็น เอ แล้ว เออ ถามว่าเราหักบ่เราหักเราว่าเราหักนะเราหักเขาเราหักเราหักเด็กน้อยนะเพราะว่าเราเลี้ยงมาแต่น้อยเนาะเราก็คิดว่าลูกเรา บัดนี้ เราคิดว่าลูกเจ้าของ บัดนี้พอไปตรวจแล้วมันบ่ใช่ เราก็เลยถามเมีย เขาก็เลยยอมรับละเขาก็เลยยอมรับละ เราก็บ่เอา เราก็แจ้งความโน่นนี่นั่นก็ ให้ทนงทนายมาหยังนั่นกันละยากับบ่แม่นว่ายาดอกแบบว่า พ้นภาระการรับผิดชอบจังซี่นะพี่น้องเออ เราบ่ได้จดทะเบียนดอก วันนี้ก็ มีหลักฐานมีใบตรวจ ดี เอ็น เอ โน่นนี่นั่นเบิดสุอย่าง แล้วก็เลยพ้น พ้นพ้นจากอ่าภาระ รับเลี้ยงดู พ้นการรับผิดชอบ แล้วก็มี แล้วก็มีใบเด้แล้วก็มีใบมีใบใบ แล้วก็ถ่ายให้ยายบนส่งให้ยายบนเบิ่งตอนคุยกันเนาะ รูปรูปรูปเมีย แล้วก็ส่งให้เบิ่งรูปลูกแล้วก็ส่งให้เบิ่งคือทุกอย่างตอนที่คุยกันแล้วบอกยายบนฟังเบิด แต่เราก็บ่ได้ถามยายบนนะว่าเอออยู่ยังมีประจำเดือนอยู่บ่อยู่สามารถสิมีลูกได้อีกบ่นู่นนี่นั่นนะบ่เคยถามกันเลย ถามแต่ประวัติกันว่าเคย มีผัวมีลูกมีหยัง จากคนอีหยังจั่งซี้นะยายบลก็เว้าสู่ฟังเบิดมีมี ผัวคนไทยมีลูกนำกันแล้วก็ไปอยู่กับฝรั่งอ่าที่อายุเยอะดูแลกันตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วนู่นนี่นั่นคือก็บอกสู่กันฟังเบิดเนาะ แชทคุยกันโทรคุยกันตอน แล้วก็คุยกันเปิดอกคุยกันเบิดแล้วก็ส่งรูปให้เบิ่งอืมรูปเล็กน้อยก็เป็นตาฮักอยู่เด้พี่น้องก็เป็นตาฮักที่แต่ว่ามันบ่เป็นรูปฝรั่งมันบ่สอดเลย มันบ่สอดเป็นรูปฝรั่งเลย บัดนี้ พอ เราไปตรวจ เรียบร้อยแล้วนู่นนี่นั่นลูกว่าบ่แม่นลูกเจ้าของแล้วก็คือ ก็ บอกเลิกกันก็มีหลักฐาน ตำรวจตำรวจอิหยังก็เออเป็นพยานหลักฐานนู่นนี่นั่นก็ เราก็ให้เขาออกจากบ้าน เขาก็กลับไปอยู่กับญาติเขา ย้ายนี่นะมาอยู่กับ น้า ปากันกับผัวอยู่เมืองไทยแล้วก็เลยมาอยู่กับน้า มาอยู่กับน้าบัดนี้น้าก็เลยหาผัวให้ทั้งไทยคิวบิดก็เลยเข้ามาในเว็บไทยคิวบิด มาพ้อกันกับพ่อใหญ่ มาพ้อกันพ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่กับหาเมียพอดีบัดนี้ก็เลยไปพ้อกัน ตกลงปลงใจนัดเบิ่งโตกันนู่นนี่นั่นอ่า ก็เลยเขาก็เลยหอบผ้ามาอยู่นำ พอมาอยู่นำแล้วเขาก็ว่าเขามีลูกที่ กำลังเรียนกำลังหยังอยู่นี่น้อย เออก็คือแบบว่า เอามาอยู่นำได้ติดตาม ติดตามแม่น่ะ เอามาเอามาเอามาเข้าโรงเรียนอยู่พี่เลยเด้คนนั้นก็เอามาเข้าโรงเรียนอยู่พี่ ลูกผู้ชายลูกติดมานำลูกสองคนคนหนึ่งผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็มาผู้ใหญ่มาสามเดือนแล้วเอามาเบิดเลยทั้ง ทั้งลูกผู้น้อยทั้งลูกผู้ใหญ่ แถมแถมยังท้อง ไปมาไปมายังท้องมาอีก พุ่นเด้ผู้ใหญ่รับภาระหลายคัก มานี่ <laughs> แล้วก็ พอตรวจนู่นนี่นั่นแล้วว่าแม่นลูกก็เอออ่ะมันนี่ก็คือจบละก็จบกันจบกันก็คือ เขาก็กลับไปหาญาติเขาเขาก็ไปตั้งหลัก ไปตั้งหลัก บัดนี้เขาก็เอาผัวใหม่เอาห้วย พากันเขาไปเบิ่งเฟซเขาเนาะ อ่านเพื่อนเราล่ะเขาเขาก็เป็นเพื่อนในเฟซกับกับเพื่อนเมียเรา ก็เขาไปเบิ่ง เขาก็ว่าโอ้ยแกโดโดนี่แกก็คือคือคือได้เป็นหลักล่ะคิดว่าจะเป็นหลักแล้วล่ะ เราเลิกจากพ่อใหญ่ รุ่นนี้ไปนี่เราไปได้ผัวสองคนสามคนเป็นเด้พี่น้อง แต่ว่าคนณปัจจุบันนี่ อยู่ได้ เอาโดนเติบแล้ว พ่อใหญ่นี่ก็เลิกกับเขาก็มาก็มาคุยกับยายบุญเลย กับ เลิกกับเขากลางปีปลายปีแล้วก็ไปหายายบุญ บัดนี้ หลังปีใหม่มา ยายบุญก็ทำเรื่องมานี่ก็หลังสงกรานต์ยายบุญก็มาเลยแม่นบ่ล่ะรอบแรก ก็เข้าสามรอบนี่แล้ว ฮอดเดือน วันที่ วันที่ยี่สิบกรกฎาคมยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี่คือสามเดือน เปิดสามปียายบุญกับพ่อใหญ่คบกันสามปี ถามว่าอยากได้ลูกบ่ บ่เรื่องว่ายายบลน่ะคือความความคิดน่ะอยากได้นะแต่ว่าคือจะเป็นไปบ่ได้แม่นแม่นแม่นว่ามี แม่นว่ามีเมนมีหยังเราก็คือสิบ่เอาแม่นมีเมนมีหยังอยู่ก็คือสิบ่เอาเพราะว่า พ่อใหญ่ก็ ลูกเราก็สองคนแล้วลูกเราก็สองคนแล้ว คิดว่าอยู่มอๆแม่ๆไปแบบนี้ล่ะดีกว่า มีลูกซ้ำเฒ่า จักเฮาสิ จักเฮาสิ เลี้ยงเขาใหญ่บ่เฮาสิตายก่อน แล้ว เขาใหญ่แล้วเขาก็บ่ได้เลี้ยงเฮาเดะ เออมีแต่เฮาแหละสิเป็นห่วงเขา มีแต่เฮาสิเป็นห่วงเขาบ่มีอะดีที่สุดแล้วล่ะ แล้วก็ยายบลก็บ่บ่บ่มีได้ดอกแม่นแม่นอยากมี อยากมีอั่น สายใยสายสู่ของใจ กับพ่อใหญ่ก็คือสิบ่มีดอกพี่น้อง อยู่ได้ส่ำใดก็อยู่ไปอือ ตายจากกันแล้วก็แล้ว คันว่าจากเป็นกับจากตายบ่จากตายก็จากเป็นแค่นั้นล่ะคันอยู่นำกันบ่ได้ก็คือจากเป็นถ้าอยู่นำกันได้ก็จากตายแค่นั้นน่ะเนาะแม่นบ่พี่น้อง อืม การขำๆเนาะ เอฟ ซี ก็ว่าเออยายระวังลูกหลงระระวังมีลูกหลงเด้อ <laughs> ยายบลว่ามันบ่หลงได้ดอกเพราะว่ามันมันเบิดแล้วมันเบิดเมนเบิดประจำเดือนแล้ว ก็เลยมาเว้าความเก่าของพ่อใหญ่สู่ฟัง เว้าเรื่องว่าผู้ชายน่ะเขามีได้หกสิบเจ็ดสิบปีเขาก็มีได้ แต่ว่าผู้หญิงน่ะก็คือเบิดเมนแล้วก็คือเบิดโอกาส แต่ว่าคันพวกที่เฮ็ดหมันมีเมนอยู่เนี่ยเขาสามารถไปผ่า ไปแก้หมันผ่าหมันได้นะถ้าเป็นหมันผูกนะพี่น้อง ถ้าเป็นหมันผูกสามารถกลับมามีลูกได้ แต่ว่าถ้าเป็นหมันตัดก็คือบ่ได้เนาะ อ่ะละไปหาอาบน้ำก่อนบัดนี้ บ่ อันนั้นอันนี้สู่กันฟังนั่งกินอันนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่ก็เบิ่งทีวีของเราล่ะยายบลอาบน้ำก่อนทุกมื้ออาบแล้วยายบลขึ้นห้องแล้วก็ยังค่อยตามขึ้นไป เอาส่ำนั้นล่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย